Welcome back to my YouTube channel MOBILE ZONE วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังพูดถึงกันอย่างมาก นั่นก็คือ Nokia G50 Pro Max สมาร์ทโฟนที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งด้านดีไซน์ ประสิทธิภาพและราคาที่จับต้องได้ง่ายขึ้นเมื่อพูดถึงชื่อโนเกียหลายคนก็อาจนึกถึงแบรนด์โทรศัพท์มือถือที่เคยครองตลาดมาอย่างยาวนาน และในครั้งนี้โนเกียได้พยายามกลับมาแสดงพลังอีกครั้งด้วยการเปิดตัวรุ่นที่จัดเต็มในหลาย ๆ ด้าน เริ่มจากงานดีไซน์ก่อนเลย Nokia G50 Pro Max มาพร้อมกับบอดี้ที่มีความหรูหรา ดูแข็งแรงและมีความทนทานตามสไตล์ของโนเกียด้านหน้าจอแสดงผลนั้นใหญ่เต็มตา ใช้จอ AMOLED ขนาด 6.9 นิ้วความละเอียดระดับ 2K ที่ทำให้การดูหนังเล่นเกม หรือแม้กระทั่งการเลื่อนโซเชียลมีเดียก็มีความคมชัด สีสันสดใสและสบายตาการสัมผัสหน้าจอก็มีความลื่นไหลด้วยอัตรา refresh rate 120 Hz ที่ตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยม ด้านประสิทธิภาพการทำงาน Nokia G50 Pro Max ใช้ชิป Snapdragon Series ใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูง ทำงานควบคู่กับแรมขนาดใหญ่สูงสุดถึง 12 GB และความจุภายในเครื่องเริ่มต้นที่ 256 GB ซึ่งสามารถเก็บข้อมูลได้อย่างเหลือเฟือ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอเกม หรือแอปพลิเคชันต่างๆทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่าการทำงานของเครื่องจะลื่นไหล ไม่สะดุดและยังสามารถรองรับการใช้งานในระยะยาวได้ดี เมื่อพูดถึงเรื่องกล้อง Nokia G50 Pro Max ก็ไม่ธรรมดาเลยมาพร้อมกล้องหลังความละเอียดสูงถึง 200 MP ที่สามารถถ่ายภาพได้คมชัดแม้ในสภาพแสงน้อย รวมถึงมีเลนส์เสริมทั้งเลนส์ ultra wide สำหรับถ่ายภาพมุมกว้าง และเลนส์ macro สำหรับถ่ายภาพระยะไกลที่ให้รายละเอียดชัดเจน กล้องหน้ายังมีความละเอียดสูงถึง 64 MP เอาใจสายเซลฟี่และการทำคอนเทนต์วิดีโอคอลคุณภาพสูง ใครที่ชอบถ่ายรูปหรือทำคลิปลงโซเชียลบ่อยๆ รับรองว่าตอบโจทย์แน่นอน อีกจุดที่โดดเด่นคือเรื่องของแบตเตอรี่ Nokia G50 Pro Max มาพร้อมความจุ 7,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงรองรับการใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน แม้จะใช้งานหนักๆ เช่นเล่นเกมต่อเนื่องหรือดูวิดีโอสตรีมมิ่งก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดเร็ว และยังมีระบบชาร์จเร็ว 65W ที่ช่วยให้การชาร์จไฟเต็มเครื่องใช้เวลาไม่นาน ทำให้ผู้ใช้งานสะดวกและไม่ต้องรอนาน ระบบซอฟต์แวร์ของเครื่องยังคงใช้ Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุดพร้อมสัญญาว่าจะอัปเดตระบบความปลอดภัยต่อเนื่องหลายปีตามสไตล์โนเกียที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของข้อมูลผู้ใช้ ฟีเจอร์เสริมต่างๆ เช่นระบบสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอและการปลดล็อกด้วยใบหน้าก็มีมาให้ครบครัน เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการใช้งาน โดยรวมแล้ว Nokia G50 Pro Max ถือเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่ต้องการเครื่องที่ครบเครื่อง ทั้งเรื่องดีไซน์ที่สวยหรูหน้าจอที่คมชัดประสิทธิภาพที่ลื่นไหล กล้องคุณภาพสูงแบตเตอรี่อึดและราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าเรือธงแบรนด์อื่นๆ มันอาจจะเป็นสมาร์ทโฟนที่ทำให้โนเกียกลับมามีที่ยืนในตลาดอีกครั้งและกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของผู้ที่กำลังมองหาโทรศัพท์เครื่องใหม่ในปีนี้